สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายว่าสิต้มยำกุ้ง กินจักหน่อยเนาะค่ะ ครึ่งกิโลค่ะ นี่เครื่องค่ะ ยายก็สิใส่เห็ดเนาะค่ะ นะคะ ใส่เห็ดฟางนำค่ะ ยายเอาเครื่องต้มยำลงก่อนค่ะ น้ำก็เดือดแล้วเนาะค่ะ ก็สิมีรากผักชีค่ะ ตะไคร้ ข่าเนาะค่ะ พริกค่ะ เคี่ยวสักหน่อยเนาะค่ะ กุ้งก็ตัวใหญ่ๆ ครึ่งกิโลก็ได้หลายโตอยู่เด้อค่ะเนาะ ใหญ่ขนาดกลางดอกละว่า ยายชอบขนาดกลาง เดี๋ยวนี้ถูกค่ะ โล 250 ก็โตบักใหญ่ แต่กี้แพง บ่ต่ำกว่า 300 เด้ แต่กี้ เดี๋ยวนี้บ่ 250 ก็ได้กินละ 250 300 เนาะ กินกันสองตายายกัน ครึ่งกิโลก็ได้ 10 กว่าโตอยู่เด้อล่ะค่ะ เคี่ยวน้ำต้มยำจักหน่อยเนาะ อากาศร้อนร้อนพี่น้องทางนี้ ทางบ้านพี่ๆ ร้อนกันบ่ คันฝนบ่ตกมื้อหนึ่งละ เพิ่นร้อนโลดตั๊วค่ะ เดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวยายสิใส่เห็ดฟางลงไปแล้วค่ะ นี่ค่ะ เห็ดฟาง ยายเฮ็ดน้ำใสเด้อ ยายบ่มักกินน้ำข้น ยายบ่มักกินน้ำพริกเผา บ่มักกินนมค่ะ ยายเป็นคนที่แปลกมากค่ะ เคี่ยวจักหน่อยหนึ่ง ยายเตรียมผักชีเนาะค่ะ เอารากเพิ่นใส่ในหั่นล่ะ บีบมะนาว มะนาวก็สิใส่จักลูกเดียวเท่านั้นล่ะค่ะ เพราะใส่มะเขือส้มไปล่ะ โอ้ย พระเจ้าช่วย หล่นเนาะค่ะ เดือดได้ที่แล้วเนาะค่ะ ยายก็สิเอากุ้งลงค่ะ นี่ค่ะ กุ้ง ครึ่งกิโลก็กินทั้งสองเวลาพุ้นล่ะค่ะ เพิ่นยังว่า สว อย่าให้กินกุ้งกินปลาหมึก นานๆ ดอกยายจั่งกิน บ่ได้เฮ็ดบ่อยดอกค่ะ เอาแขกมา ไผน้อมาหน้าบ้าน กุ้งลงกะมะเขือส้มลงเนาะค่ะ มะเขือเทศนี่แหละค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดเนาะค่ะ ปรุงเครื่องก่อนเด้อ เกลือจักหน่อยเนาะค่ะ น้ำปลาจักนิด ประมาณนี้แหละค่ะ เดือดอีกเทื่อก็ได้แหละค่ะเนี่ย บ่ยากดอก เฮ็ดกินง่ายๆ สองตายาย นี่ค่ะ สิบ่คนเนาะค่ะ นี่ค่ะ สุกง่ายง่าย กุ้งก็ได้ โอ้ย เพิ่นเฟียดปาก <laughs> เพิ่นเฟียดปากว่าซั่น ภาษาอีสานก็ได้ รสชาติดี ว่าสิบ่ใส่ชูรสนะ คืออันมีแขกมาหน้าบ้านนะคะเนี่ย เพิ่นสิกินนำ แขกเข้ามา น้องสาวมา เติมชูรสให้เพิ่นก่อน เพิ่นสิบ่กินนำยายค่ะ น้องสาวมา โผล่มาพอดีละ ต้มยำกับหม้อใหญ่อยู่ ใส่ชูรสจักหน่อยก่อนค่ะ คันยายน่ะบ่ใส่หยังดอกค่ะ รอเดือดจักหน่อยก็เป็นอันว่าเรียบร้อยเนาะค่ะ เดี๋ยวยายไปเปิดประตูให้แขกก่อน เดี๋ยวๆ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อย่าพูดเลย ดัง อย่าพูดดัง อย่าพูดดัง ครับ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอ่ยอัดวิดีโอแป๊บเดียว ว้า น้อง ว้าย ไปเปิดประตูรับแขก น้องสาวน้องชายมาเซอร์ไพรส์ ซื้อทุเรียนมาให้กินพี่น้องจ๋า พอดีล่ะยายมีต้มยำ แลกกัน แลกกัน <laughs> ไปเปิดประตูให้เพิ่นค่ะ ค่ะ ยายก็สิซิมมึงอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะ ใส่ผงนัวลงไป มีแขกมากินนำ <laughs> ลำพังยายบ่ใส่หยังดอกค่ะ มันสิหวานจากเห็ดกับอันนี่ก็พอแฮงแล้วเนาะค่ะ พอดีมีแขกมา ก็เลยเติมจักหน่อย เพราะว่าบ่ค่อยมีฝีมือ <laughs> ว้าด หวานเปื่อยรวยบัดนี้ นี่ กุ้งกำลังกินเนาะค่ะ ตัวใหญ่หลายแข้วบ่ค่อยดี มันสิเคี้ยวยาก นี่ค่ะ ต้มยำกุ้ง อันยายก็ผัดผักรวมอย่างหนึ่งเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็ <laughs> ขอขอบคุณทุกท่านทุกกำลังแรงใจเด้อค่ะ ที่มาชมคลิปให้ยายมื้อนี้ สุกแล้วเนาะค่ะ เพิ่นสุกง่ายอยู่ นี่ล่ะค่ะ กุ้งครึ่งกิโลก็ได้บักหลายหนึ่งตัวจ้ะ นี่ค่ะ ง่ายๆ ง่ายๆ ผัดผักรวม ต้มยำกุ้ง เป็นอันว่าเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจักพักยายก็สิปิดเตาเนาะค่ะ ค่ะ ยายก็ขอจบคลิปแต่เพียงแค่นี้เด้อค่ะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงที่มาชมคลิปให้ค่ะ เดินทางไปทางใดก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ